สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มาแบบคลิปสั้นๆนะฮะ เป็นเรื่องของตัวเลขเหมือนกันนะฮะแต่ว่าตัวเลขเนี้ยจะเป็นเรื่องความฝันนะฮะหลายๆท่านเนี่ยฝันเยอะมากนะฮะ และบางท่านก็แบบไม่รู้จะตีความหมายเป็นเลขอะไรดีนะฮะบางท่านนี่ฝันแบบโหหลากหลายมาก แต่คลิปนี้นะฮะเป็นแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับให้กับท่านไปวิเคราะห์ยกตัวอย่างความฝันนะฮะกับสัญลักษณ์กับตัวเลขนะฮะ ก็คือหมายเลขหนึ่งนะครับผมคลิปนี้ผมให้เป็นเลขหมายเลขหนึ่งก่อนนะฮะสำหรับท่านที่ฝันนะฮะ ความฝันที่เกี่ยวกับหมายเลขหนึ่งนะครับก็ได้แก่นะฮะมีไก่นะฮะ อ่ะอันนี้ ในตำราเข้ามาว่ามานะครับ ลองดูนะครับ <laughs> มีไก่ถ้าคุณฝันเห็นไก่นะฮะ สองหนูนะฮะถ้าหนูเนี่ยโอเคผมยังนึกเธอได้ว่าเออปีชวดนะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยโอเคได้ความหมายเหมือนกันนะฮะ แล้วก็นะครับ เสาเรือนนะครับเสาเรือน เสาเรือนนี่คืออะไรบางท่านฝันเห็นเสาเรือน คือเหมือนเสายาวๆนะรูปรูปรูปทรงรูปทรงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเลขหนึ่งอันนี้ก็ได้นะครับโอเคในความฝันนั้นนะครับแล้วก็จะมีปากกา ดินสอนะครับ โอเคความหมายเหมือนกันนะฮะยาวๆแท่งยาวๆอะไรอย่างนี้นะฮะสำหรับท่านที่ฝันนะครับ แล้วก็มีไม้ไผ่นะฮะก้านธูปนะฮะมีบุหรี่ด้วยแล้วก็หนอนหนอนไปถึงยาวๆเหมือนกันนะฮะ เพราะว่าเป็นรูปทรงนะฮะมันเปรียบเทียบเหมือนรูปทรงก็ได้นะฮะในความฝันของท่านที่ฝันนะครับ แล้วก็มีดินด้วยนะฮะอันนี้ดินนี่ยังตีความหมายไม่ได้แต่ว่าโอเคอยู่ในหมวดหมู่ของความฝันเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีเส้นผมเส้นเชือกนะฮะอันนี้ยาวๆแน่นอนก็ตีความหมายของหมายเลขหนึ่ง นะครับผมแล้วก็จะมีเทียนไขแล้วก็มดเล็กเล็กด้วยนะฮะปิ่นปักผมสายสร้อยสายสร้อยก็แบบเป็นยาวๆนะฮะแล้วก็มีกบดอกบัวอ่าดอกบัวโอเคในความหมายนั้นนั่นแหละครับคือในความหมายของ หมายเลขหนึ่งนะฮะสำหรับท่านที่ฝันเนี่ยเอ๊ะ ฉันฝันเนี่ยจะตีความฝันอะไรนะฮะบางทีท่านอาจจะฝันหลากหลายเอ๊ะในในความฝันคุณมีอะไรบ้างแล้วมีหมายเลขอะไรในความฝันของคุณอย่างนี้เป็นต้นอันนี้คือหมายเลขหนึ่งนะฮะท่านไปฝันเสร็จแล้วลองมาผสมเลขดูเดี๋ยวผมจะทำคลิปหมายเลขต่อไปนะฮะตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์เลยนั่นแหละครับผมโอเคคลิปนี้สั้นๆก็ขอให้ทุกท่านแบบ ฝันและก็ตีเลขให้ได้นะครับผมวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ